หลังจากที่แม่ของเขาถูกแวมไพร์กัดตายไป เขาเนี่ยก็ได้เกิดมาพร้อมกับพลังแวมไพร์สุดแข็งแกร่ง และเขาเนี่ยก็ขอปฏิญาณตัวเองว่าจะกำจัดแวมไพร์ให้สิ้นซากเพื่อชำระความแค้นของเขา และเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก เก้าสิบแปด ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Blade กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งถูกเข็นเข้าห้องทำคลอดอย่างรวดเร็ว เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจเจอเธอบนถนน และดูเหมือนว่าเธอจะโดนอะไรสักอย่างกัดเข้า ทำให้หมอเนี่ยก็เลยตัดสินใจผ่าทำคลอดเอาเด็กออกมาให้เธอ ซึ่งเด็กเนี่ยก็ปลอดภัยดี แต่ตัวแม่เองเนี่ยกลับไม่รอด และหลังจากเหตุการณ์นั้นพอวันเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปอีก สามสิบ ปีต่อมา ณ ผับแห่งหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังดื่มและเต้นกันอย่างคึกคักและสนุกสนาน ก็ได้มีการพ่นน้ำสีเลือดออกมาเพื่อสร้างความตื่นเต้นในนั้น และปรากฏว่าคลับแห่งนั้นมันเนี่ยก็เป็นธุรกิจของแวมไพร์ที่มีชื่อว่าฟอร์ด ทำให้ที่นี่เนี่ยจึงเต็มไปด้วยแวมไพร์ที่มีเขี้ยวเต็มไปหมด และทันใดนั้นเอง เบลดเด็กน้อยที่รอดมาได้ในวันนั้น เขาเนี่ยก็ได้มาที่แห่งนี้ และเขาเนี่ยก็ได้เติบโตมาเป็นนักล่าแวมไพร์ที่มีฉายาว่าเดย์วอล์กเกอร์ ลูกครึ่งมนุษย์และแวมไพร์ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ โดยไร้ซึ่งจุดอ่อนใดๆ ยกเว้นก็เพียงแต่เขาจำเป็นจะต้องดื่มเลือดมนุษย์เป็นอาหารก็เท่านั้น และเขาเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาในผับแห่งนี้ ก็จะสร้างความตื่นตระหนกให้กับทุกคน และเขาเนี่ยก็ลงมือใช้อาวุธปืนบรรจุกระสุนเงิน ยิงใส่เหล่าแวมไพร์อย่างไม่เลือกหน้า และเขาก็สามารถสังหารแวมไพร์ไปได้หลายตน ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและดับเพลิงเนี่ยจะเข้ามาเคลียร์พื้นที่ โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นซากศพแวมไพร์ตนหนึ่งก็ได้ถูกห่อและนำส่งมาที่โรงพยาบาล และแวมไพร์ตัวนี้เนี่ยก็ได้ถูกเบลดจุดไฟเผาทั้งเป็นทำให้ร่างของมันเนี่ยดำไม่เกรียม และก็ดูไม่จืดเอาเสียเลย โดยเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว เคอร์ติสกับคาเรนนักโลหิตวิทยา ก็ได้ทำการตรวจวิเคราะห์เซลล์เม็ดเลือดของแวมไพร์ตนนี้ แล้วก็เข้าไปดูศพด้วยกันเพื่อทำการชันสูตร ในขณะที่ทั้งสองเนี่ยทำงานไปด้วยคุยกันไปด้วยอยู่นั้น จู่ๆร่างของแวมไพร์เนี่ยก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา และมันเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ากัดเคอร์ติสทำให้เขาเนี่ยตายในทันที และจากนั้นมันเนี่ยก็ยังได้กัดคอดื่มเลือดของคาเรนเข้าไปด้วย แต่โชคเนี่ยก็ยังดีที่เบลดเนี่ยโผล่มาช่วยคาเรนเอาไว้ได้ แต่เจ้าแวมไพร์ตนนั้นมันเนี่ยก็ได้หนีไปแล้ว โดยในขณะที่เบนเนี่ยบุกเข้ามาช่วยคาเลนเอาไว้ เขานี่ก็ต้องหนีพวกตำรวจที่ไล่ล่าลูกครึ่งแวมไพร์แบบเขาด้วยเหมือนกัน ทำให้เขาจึงตัดสินใจพาคาเลนที่บาดเจ็บหนักหนีกลับมายังที่กบดานที่ปลอดภัยของเขาเอง ก่อนจะได้ให้วิสเลอร์เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเขาช่วยรักษาเธอ แต่หากว่าเธอเนี่ยกลายพันธุ์ระหว่างการรักษาไป เขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกำจัดเธอโดยที่ไม่ลังเลด้วยเช่นกัน และพอตกลงกันได้แล้ว วิสเลอร์เนี่ยก็ได้ฉีดยาให้เธอ หากเธอรอดคืนนี้ไปได้ มันเนี่ยก็น่าจะรอดจากการกลายพันธุ์ได้ด้วย โดยในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังรักษาคาเลนอยู่นั้น หนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาอีกที่ทางด้านหนึ่ง ที่การประชุมสภาผู้อาวุโสแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ และฟอสซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มแวมไพร์รุ่นเยาว์ก็ได้ถูกเหล่าผู้อาวุโสต่อว่าที่คลับของเขาสร้างความอันตรายและก็ดึงดูดความสนใจโดยไม่จำเป็น ซึ่งมันเนี่ยจะนำไปสู่การละเมิดสนธิสัญญาระหว่างแวมไพร์กับมนุษย์ อีกทั้งฟอสเนี่ยก็ยังเป็นแวมไพร์เลือดผสมไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์ ทำให้เขาจึงมักถูกเชื่อว่าอ่อนแอกว่า ซึ่งทางด้านของฟอสเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเพื่อความสงบสุขมาเป็นพันๆปี แต่เขาเนี่ยต้องการให้แวมไพร์เป็นฝ่ายปกครองมนุษย์ซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็เป็นอาหารของเขา และพอพูดไปแบบนั้นก็ทำให้ทั้งฟอสและผู้อาวุโสก็ต่างคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะพวกเขาเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกันเลยสักนิด ส่วนที่ทางด้านของคาเลนหลังจากที่เธอเนี่ยถูกวิสเลอร์ฉีดยาให้ เธอเนี่ยก็ได้หายเป็นปกติดีแล้ว และเธอเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาก่อนจะแอบได้ยินเบดคุยกับวิสเลอร์อยู่ โดยวิสเลอร์นั้นก็ได้แอบอ่านสมุดโน้ตของเธอไปแล้วจนรู้ว่าเธอเนี่ยคือนักเล่นแร่แปรธาตุ และเธอยังได้เห็นวิสเลอร์ฉีดยาบางอย่างให้กับเบด ทำให้เธอเนี่ยก็เลยถูกจับได้ว่าแอบฟังอยู่ ทำให้พวกเขาจึงบอกให้เธอรู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักล่าแวมไพร์ที่ย้ายเมืองไปเรื่อยๆตามการย้ายถิ่นฐานของพวกมัน และการฆ่าพวกแวมไพร์มันเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเพราะอวัยวะของพวกมันงอกขึ้นมาใหม่ได้ และก็มีแค่สามสิ่งที่สามารถฆ่าพวกมันได้ก็คือแร่เงินกระเทียมและแสงอาทิตย์ และเบดเนี่ยก็ได้เตือนให้คาเลนรีบออกจากเมืองไปซะเพราะพวกมันเห็นและได้ดื่มเลือดเธอไปแล้ว แถมตำรวจเนี่ยก็ยังเป็นพวกเดียวกับมันด้วย และทางด้านของวิสเลอร์เขานี่ก็ยังกำชับคาเลนอีกว่าถ้าเธอโดนแสงแดดและรู้สึกระคายเคืองหรือว่ากระหายน้ำตลอดเวลาเธอเนี่ยก็ควรฆ่าตัวเองให้ตายดีกว่าการสภาพเป็นผีดิบดูดเลือดแบบนั้นไป และเมื่อได้คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเบดเนี่ยก็ได้ขับรถมาส่งคาเลนในเมือง โดยก่อนไปเขาเนี่ยก็ยังกำชับกับเธออีกรอบว่าให้เธอเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะพวกมันมีอยู่ทุกที่ และเมื่อคาเลนได้กลับขึ้นมาเก็บของที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองเธอเนี่ยก็ได้พบว่าจ่าคลีเกอร์ตำรวจในพื้นที่ที่อยู่ในห้องนอนของเธอ พอมีเพื่อนร่วมงานแจ้งว่าเธอเนี่ยถูกลักพาตัวไปเมื่อคืนนี้เขาเนี่ยก็เลยมาตรวจสอบดู และปรากฏว่าคลีเกอร์เนี่ยก็เป็นพวกเดียวกับแวมไพร์ ทำให้ตัวของคาเลนจึงรีบฉีดสเปรย์ที่มีแร่เงินและสารสกัดจากกระเทียมที่ได้มาจากวิสเลอร์ใส่คลีเกอร์ไป และจากนั้นเพียงแค่ไม่นาน เบดเนี่ยก็ได้โผล่มาช่วยเธอไว้ได้อีกครั้ง ก่อนจะได้เห็นรอยสักที่หลังคอของครีเกอร์ และมันเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยเป็นสมบัติของฟรอส ยิ่งไปกว่านั้น ในท้ายรถของครีเกอร์เนี่ยก็ยังมีเลือดเถื่อนที่ต้องขนไปไหนสักที่อีกด้วย แต่ทว่าสุดท้ายครีเกอร์เนี่ยก็หนีไปจากเบดได้ โดยที่เบดเนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบที่เขาอยากรู้เลย แต่ทว่าหลังจากนั้น เบดเนี่ยก็ได้ซุ่มดักรอให้ครีเกอร์กลับมาเอารถจนฟ้ามืด โดยมีคาเรนอยู่กับเขาด้วย และทั้งสองจึงได้สะกดรอยตามครีเกอร์ไป จนไปถึงย่านที่มีสัญลักษณ์ของพวกผีดิบดูดเลือด และที่นี่ก็คงจะเป็นที่ที่พวกมันใช้หลบภัย โดยครีเกอร์เนี่ยก็ได้ขนกล่องเลือดเข้าไปในอาคารตึกหนึ่งที่มีพวกแวมไพร์เฝ้าอยู่ข้างหน้า ทำให้เบดเนี่ยก็เลยคิดจะพาคาเรนเดินดุ่มๆตามเข้าไป แต่เมื่อถูกขวางเอาไว้ เขาเนี่ยจึงจัดการพวกที่เฝ้าอยู่ข้างหน้าไปเสีย และข้างในนั้นมันเนี่ยก็เป็นคลับของพวกมันอีกแห่งหนึ่ง ทำให้เบดจึงเข้าไปตามหาคลีเกอร์จนเจอ และเขาเนี่ยก็คาดคั้นก่อนจะใช้กำลังถาม จนคลีเกอร์ยอมบอกว่าทางเข้าแหล่งกบดานอยู่หลังประตูตู้แช่ในห้องครัว ทำให้เบดเนี่ยจึงปล่อยคลีเกอร์ไป โดยเมื่อรอดมาได้คลีเกอร์เนี่ยก็ได้มาบอกฟอสถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วคลีเกอร์เนี่ยก็ถูกฟอสฆ่าตายไป ก่อนที่ฟอสจะสั่งให้ควินลูกน้องของเขาไปจับเป็นเบดมาให้เขาให้ได้ โดยที่ตอนนี้ทางฝั่งของเบรดกับคาเลน พวกเขาเนี่ยก็ได้ลงไปยังห้องชั้นใต้ดิน ก่อนจะได้เจอกับเพิร์ลแวมไพร์ตัวอ้วน ที่มันเนี่ยอ้วนจนขยับตัวไม่ไหว และเพิร์ลเนี่ยก็คอยคุมบันทึกให้ฟอส ทำให้ทั้งสองจึงใช้ไฟฉาย ยู วี ขู่ให้เพิร์ลบอกข้อมูลออกมา จนพวกเขาได้รู้ว่าบันทึกที่ฟอสกำลังพยายามแปลภาษาอยู่นั้น มันเนี่ยเป็นชิ้นส่วนของคำทำนายที่มีใจความว่า ลามาก้า เทพโลหิตจะตื่นขึ้นมา และจะไม่มีใครทำอะไรแวมไพร์ได้ และเมื่อได้รู้ข้อมูลแบบนั้นมาแล้ว ต่อจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ยังได้เจอห้องที่เก็บหน้าคัมภีร์ไบเบิลของผีดิบเอาไว้ และมันเนี่ยก็เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมประวัติของพวกแวมไพร์ทุกอย่าง แต่จังหวะนั้นเอง เบดเนี่ยก็ได้ถูกลูกน้องของฟอสหลอกด้วยเด็กหญิงคนหนึ่ง ทำให้เขาก็เลยหลงกล และตัวเองกับคาเลนเนี่ยก็ได้ถูกพวกนั้นจับเอาไว้ได้ แถมเขายังถูกแทงด้วยบทเงิน แต่ก่อนที่อะไรจะเลยเถิดกันไปใหญ่ วิสเลอร์เนี่ยก็ได้บุกเข้ามายิงถล่มพวกนั้น ก่อนจะช่วยให้เบดกับคาเลนหนีออกไปทางอุโมงค์รถไฟใต้ดินได้ แถมเขาเนี่ยก็ยังระเบิดห้องเก็บคัมภีร์ได้ด้วย แต่ลูกน้องของฟอสคนหนึ่งก็ยังไล่ตามเบดกับคาเลนมาต่อ แต่เขาเนี่ยก็จัดการมันลงได้ และก็พาคาเลนหนีขึ้นขบวนรถไฟที่แล่นผ่านมาได้พอดี และเมื่ออยู่บนขบวนรถกันแล้ว เบดที่ถูกทำร้ายจนสาหัส เขาเนี่ยก็ได้ฉีดเซรุ่มให้กับตัวเอง เพื่อยับยั้งไม่ให้เขากระหายเลือด ทำให้หลังจากนั้น วิสเลอร์ก็เลยเล่าให้คาเลนฟังว่า เขาเนี่ยเจอเบดครั้งแรกตอนเขาอายุ สิบสาม ปี โดยที่ตอนนั้นเบดเนี่ยก็เป็นแวมไพร์เลือดผสม แล้วก็คอยดูดเลือดพวกคนจรจัด ทำให้วิสเลอร์เนี่ยก็เกือบจะฆ่าเขาแล้ว จนได้รู้ว่าแม่ของเบดเนี่ยถูกผีดิบโจมตีขณะที่เธอท้องแก่ ทำให้ยีนของเขาเนี่ยก็เลยเกิดความเปลี่ยนแปลง ทำให้เขาจึงทนต่อแร่เงิน กระเทียม และแสงแดดได้ และอีกสักเดี๋ยว แผลของเบดเนี่ยก็จะหายได้เอง แต่เขาก็โชคร้ายที่มีความกระหายเลือดเหมือนกับพวกมัน และตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็เริ่มดื้อยาแล้ว เพราะว่าฉีดเซรุ่มมาเป็นปริมาณมากเกินไปแล้ว ส่วนเบดเนี่ยก็บอกกับคาเลนว่า แม้เธอจะมองว่าเขาเป็นมนุษย์ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ใช่ เขาใช้เวลาทั้งชีวิตตามล่าพวกมันที่ฆ่าแม่ของเขา และเขาจะไม่มีวันลืมความคับแค้นใจของตัวเองได้เลย และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นั้น อีกที่ทางด้าน ฟอร์ดเนี่ยก็ยังคงยืนการกับควินที่ถูกเบดทำร้ายและฟันจนมือขาดไปข้างหนึ่ง ว่าถึงยังไงเขาเนี่ยก็ต้องการตัวเบดแบบเป็นๆ ทำให้ควินที่กำลังแค้นและอยากฆ่าเบดจึงต้องยอมทำตามคำสั่งอย่างเสียไม่ได้ และหลังจากนั้นฟอร์ดเนี่ยก็ยังได้ลักพาตัวผู้อาวุโสแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์คนหนึ่งมา และก็ให้เขาถูกแสงอาทิตย์แผดเผา ถูกถอนฟันเขี้ยวออก และปล่อยให้ตายอย่างทุกข์ทรมาน โทษฐานที่เขาไม่ไว้หน้าฟอร์ดในที่ประชุมก่อนหน้านี้ และต่อจากนั้นฟอร์ดยังได้เข้ายึดควบคุมสภาผู้อาวุโสให้อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองอีกด้วย ส่วนที่ทางด้านของคาเลนในตอนนี้ หลังจากที่เธอได้อยู่กับพวกเบดมา คาเลนเนี่ยก็ได้แอบขโมยอุปกรณ์บางอย่างมาจากโรงพยาบาล ก่อนที่เธอจะได้ทดลองใส่สารกันการแข็งตัวของเลือดกับเลือดของแวมไพร์ และเธอก็ได้พบว่ามันทำให้เกิดปฏิกิริยาและระเบิดออกมา ทำให้เธอจึงคิดว่าสารนี้เนี่ยน่าจะใช้ระเบิดสมองผีดิบให้ตายได้ และเธอเนี่ยก็ได้เก็บตัวอย่างเลือดของเบดไปไว้ทดลองดูอีกด้วย แต่ตอนนี้ตัวเธอเองเนี่ยก็เริ่มมีอาการเหนื่อย และวิสเลอร์เนี่ยก็สังเกตเห็นมันแล้ว และในขณะเดียวกัน อีกที่ทางด้าน ตอนนี้นะครับ ฟอร์ดเนี่ยก็ได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งมาไว้เป็นตัวประกัน เพื่อจะได้ใช้เธอเป็นสิ่งคุ้มกัน ให้ตัวเองมาเจอเบดได้อย่างปลอดภัย และเมื่อฟอร์ดได้มาเจอกับเบดแล้ว ฟอร์ดเนี่ยก็พยายามอธิบายสิ่งที่เขาเชื่อว่า มนุษย์บนโลกเนี่ยคงอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บ สงคราม หรือความอดอยาก และตอนนี้ความถูกต้องเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าพวกสายเลือดใหม่อย่างเขาตั้งหากที่กำลังจะครองโลกใบนี้ ก่อนที่เขาจะชักชวนเบดให้มาร่วมมือกับตัวเอง แต่ก็แน่นอนครับว่าเบดไม่มีทางตอบตกลงด้วย พอได้ยินแบบนั้น ฟอร์ดเนี่ยจึงโยนเด็กหญิงไปกลางถนน จนเธอเนี่ยเกือบถูกรถชน แต่เบดเนี่ยก็มาช่วยเธอเอาไว้ได้ ส่วนตัวของฟอร์ดมันเนี่ยก็ได้หนีไปแล้ว โดยในระหว่างนั้นที่เบลดได้ออกไปคุยกับฟอร์ด ตัวของคาเลนเองเธอเนี่ยก็ได้ทดลองฉีดยาเข้าตัวเองและมันเนี่ยก็เป็นไวรัสที่เธอคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้รักษาโลหิตที่บกพร่อง พอเธอเองเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วและก็ได้แต่หวังว่ามันจะได้ผล ส่วนทางด้านของเบดนั้นเธอเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรักษาเขาได้ไหม และจู่ๆในตอนนั้นฟอร์ดเนี่ยก็ได้พาพวกบุกจู่โจมแหล่งกบดานของเบด และเขาเนี่ยก็ได้ทำลายวิสเลอร์อย่างหนักให้ลูกน้องเนี่ยทรมานเขาต่อก่อนจะจับตัวคาเรนเอาไว้ โดยกว่าเบดจะกลับมาวิสเลอร์เนี่ยก็ถูกกัดจนติดเชื้อไปแล้วและแผลของเขาเนี่ยก็ฉกรรจ์มากแต่เขาเนี่ยก็ยังฝืนตัวเองและก็บอกเบดไปว่าฟอร์ดเนี่ยกำลังพยายามทำลายล้างโลกด้วยการปลุกลามาก้าขึ้นมา และเลือดของเบดเนี่ยก็คือกุญแจในการทำพิธีนั้น และวิสเลอร์เนี่ยก็ได้ขอให้เบดช่วยกำจัดตัวเองทิ้งเพราะเขาเนี่ยไม่อยากกลายเป็นผีดิบดูดเลือด แต่ทว่าเบดเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่าเพื่อนรักของเขาได้จึงทำได้เพียงส่งปืนให้วิสเลอร์ได้จัดการตัวเองโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ทนดูได้ด้วย และเมื่อผ่านเหตุการณ์นั้นมาเบดเนี่ยก็ได้ไปเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนที่เขาจะบุกไปยังเพนท์เฮาส์ของฟอร์ดด้วยความแค้น และเมื่อไปถึงเขาเนี่ยก็กระหน่ำยิงลูกสมุนของฟอร์ดจนเสียงปืนดังสนั่นไปทั่ว และมันเนี่ยก็ทำให้ฟอร์ดได้รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังถูกโจมตีเข้าให้แล้ว และเบดเนี่ยก็ได้ฆ่าฝ่าลูกน้องของฟอร์ดมาจนเข้ามาถึงห้องส่วนตัวของฟอร์ดได้ และเมื่อเข้ามาที่ห้องนี้เบดเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะเขาได้เจอกับแม่ของตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งแม่เนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าในคืนนั้นที่เธอมีชีวิตกลับมาได้ ฟอร์ดเนี่ยก็ได้อ้าแขนรับเธอเอาไว้ โดยตอนนั้นเองฟอร์ดเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาและพวกของเขาเนี่ยก็รุมทำร้ายเบดทันทีก่อนที่ฟอร์ดจะบอกให้ได้รู้ว่าเขานี่แหละเป็นผีดิบคนที่กัดแม่ของเบดนั่นเอง และตอนนี้แม่ของเบดเนี่ยก็เป็นของของเขาไปแล้ว โดยที่ตอนนี้เบดที่ถูกทำร้ายเขาเนี่ยก็ได้ถูกจับไปขังร่วมกับคาเลน ก่อนที่ทั้งสองจะถูกพาไปยังสถานที่ทำพิธียังวิหารแห่งราตรีนิรันดร์กาลเพื่อเริ่มทำพิธีปลุกเทพโลหิต และตัวของคาเลนเธอเนี่ยก็ถูกพาแยกไปจากเบด ก่อนที่เธอจะถูกจับโยนลงไปในหลุมมืดที่มีเคอร์ติสอยู่ในนั้น และตอนนี้เคอร์ติสเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นผีดิบที่กำลังเน่าเปื่อยและก็กัดกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างไม่เลือกรวมทั้งกินผีดิบกันเองด้วย ทำให้คาเลนเธอจึงต้องต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนเขากัด และขณะที่เบดเนี่ยก็ได้ถูกนำตัวไปล่ามไว้กับแท่นเพื่อทำการดูดเลือดของเขาไปสู่แท่นพิธีบูชายัญ และเขาเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดเซรุ่มมาหลายชั่วโมงแล้วทำให้เขาเนี่ยก็กำลังเริ่มมีความกระหายเลือดขึ้นมา และตอนนี้ผู้อาวุโสสิบสองคนและเลือดของเบลดก็ได้ถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยในการทำพิธีบนแท่นซึ่งอยู่เหนือหลุมศพของลามาก้า โดยในระหว่างที่พิธีเนี่ยกำลังดำเนินไป คาเลนเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นมาจากหลุมได้ ก่อนจะรีบไปช่วยเบสที่กำลังถูกดูดเลือดออกมาจำนวนมาก และเธอเนี่ยก็ยอมเสียสละตัวเองให้เขากัดและดื่มเลือดของเธอเพื่อที่เขาจะได้ฟื้นตัวขึ้นมา และในเวลาเดียวกันทางด้านของฟอร์ดเขาเนี่ยก็ทำพิธีได้สำเร็จ โดยเครื่องสังเวยผู้อาวุโสทั้งสิบสองก็ได้ตายลงไปแล้วเพื่อให้ลามากาได้เข้าไปอยู่ในร่างของฟอร์ด และที่ทางด้านของเบสเมื่อเขาเนี่ยได้พละกำลังของตัวเองกลับคืนมาเขาเนี่ยก็รีบไปสังหารแม่ของตัวเองก่อนจะจัดการลูกสมุนของฟอร์ดจนเกลี้ยง และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มาเผชิญหน้ากับฟอร์ดต่อ โดยตัวของเบสเขาเนี่ยก็ต่อสู้กับฟอร์ดที่ตอนนี้มีพลังเพิ่มขึ้นมากแล้ว และทั้งสองเนี่ยก็ใช้ดาบฟาดฟันกันอย่างสูสีแต่เบสเนี่ยก็สามารถฟันร่างของฟอร์ดจนขาดเป็นสองท่อน แต่ถึงอย่างนั้นฟอร์ดเนี่ยก็รักษาตัวเองได้ภายในชั่วพริบตา และพวกเขาเนี่ยก็กลับมาต่อสู้กันอีกครั้งอย่างดุเดือด แต่ทว่าคราวนี้ฟอร์ดเนี่ยก็ใช้ความว่องไวทำร้ายเบสได้บ้าง ไม่ว่าเบสจะแทงทะลุร่างฟอร์ดได้เขาเนี่ยก็กลับไม่เป็นอะไรเลย ทำให้สุดท้ายเบสเนี่ยก็ได้ใช้เซรุ่มทั้งหมดฉีดใส่ฟอร์ด โดยเมื่อได้รับเซรุ่มเกินขนาดร่างของฟอร์ดจึงได้ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ทำให้ในที่สุดฟอร์ดเนี่ยก็ถูกสังหารลงได้เสียที และต่อจากนั้นเมื่อพวกเขาเนี่ยจัดการปัญหาต่างๆเสร็จแล้ว เบสกับคาเลนเนี่ยก็ได้รีบพากันออกไปจากวิหารแห่งนี้ โดยคาเลนเนี่ยก็ต้องการจะทำการรักษาให้เบส แต่ทว่าเบสเนี่ยก็บอกกับเธอว่าสงครามเนี่ยมันยังไม่จบ เขาจึงขอให้เธอช่วยคิดเซรุ่มตัวใหม่ให้เขาหากว่าเธอเนี่ยอยากช่วยเขาจริงๆโดยในเวลาต่อมาที่กรุงมอสโก เมืองเนี่ยก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวที่ยังตกลงมาไม่หยุด และหนังเนี่ยก็ได้ฉายให้เราเห็นว่าเบสเนี่ยยังคงออกล่าแวมไพร์ที่นี่ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่องเบด โดยหลังจากที่ดูนี่เนี่ยก็ถือเป็นหนังแวมไพร์อีกเรื่องที่มันมากๆเลยครับหากใครกำลังหาหนังนักล่าแวมไพร์สนุกสนุกดูอยู่แล้วก็นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน I WANNA TELL score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปพวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมายถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเรา I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ